สิวคืออะไรและทำไมสิวถึงมีหลายแบบ วันนี้เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจกันว่าเพื่อนๆเป็นสิวแบบไหนจะแบ่งเป็น 6 ประเภทด้วยกัน สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวหัวช้าง สิวซีสต์สิวอักเสบจากการกดทับ สิวฮอร์โมนนะคะ แล้วเพื่อนๆเป็นสิวแบบไหนอยู่ 1. สิวอุดตัน อุดตันแบบใต้ผิวหนัง ก็อุดตันแบบเปิดออก 2. สิวอักเสบนะคะตุ่มแดงๆ หัวหนองๆ 3. สิวหัวช้างลึกใหญ่แล้วก็อักเสบมากๆ 4. สิวซีสต์เป็นสิวขนาดใหญ่อักเสบมาก แล้วก็มีหนองขนาดใหญ่อยู่ 5. สิวจากการกดทับเกิดจากการที่เราใส่แมสข้อที่ 6 นะคะ สิวฮอร์โมน ซึ่งวัยรุ่นทุกคนเนี่ยการแบบเป็นสิวมาขึ้นอยู่ตามคางนะคะ แล้วก็กรอบหน้านะคะ เพื่อนๆเป็นสิวแบบไหนกันคะ ลองคอมเมนต์ดู แล้วเพื่อนๆทุกคนเชื่อไหม ก่อนหน้านี้นะคะพลอยเคยเจอปัญหาแบบนี้ จนมาเจออาหารเสริมตัวนี้ค่ะ เป็น Botanic Pro นะคะเขาสกัดมาจากหอมแดงและ zinc นะคะ เป็นตัวช่วยลดการอักเสบของสิว ก็ยังช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสด้วย ทุกคนอย่าลืมดูแลผิวจากภายในกันนะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีเคล็ดลับการรักษาสิวลองมาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ให้คนที่เป็นสิวเนี่ยเขาได้มาอ่านก็รักษาไปด้วยกันนะคะ